สวัสดีค่ะที่ร้านลำโพงเครื่องเสียงลำลูกกาคลอง5นะคะ วันนี้มาอัปเดตอีกแล้วค่ะอัปเดตลำโพง ให้คุณลูกค้าดู กันอีกนะคะวันนี้มี JBL เข้ามา แล้วก็ Bose ค่ะ Bose 301 01ขายดีมากเลยค่ะรุ่นนี้ แล้วก็มีจักรยานค่ะ จักรยานสวยๆ จักรยานสวยๆเลยนะคะ มีแม่บ้าน มีเสือหมอบ ใครสนใจเข้ามาดูได้นะคะลำลูกกาคลอง5ค่ะ